Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักแท็บเล็ตนะครับตัวที่ 2 ของค่าย Oppo นะครับผมนั่นก็คือ OPPO PAD AIR นะครับซึ่งเขาเพิ่งเปิดตัวนะครับในสโลแกน Thin and Powerful นะฮะซึ่งเป็นแท็บเล็ตรุ่นที่ 2 จากค่าย Oppo นะครับมาดูกันที่อย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือน้ำหนักและขนาดของตัวเครื่องนะครับโดยตัวเครื่องนะครับผมจะมีความหนาอยู่เพียง 6.94 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 440 กรัมนะฮะต่อมานะครับมาดู storage กันบ้างนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับผมมีความจุให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดนะครับผมได้แก่ RAM 4 GB ROM 64 GB RAM 4 GB ROM 128 GB และ RAM 6 GB ROM 128 GB นะครับหน่วยความจำนะครับเป็นแบบ LPDDR4X นะครับผมส่วน ROM นะครับจะเป็นแบบ UFS 2.2 นะครับสามารถใส่ micro SD card นะครับได้สูงสุดอยู่ที่ 512 GB นะครับต่อมานะครับผมมาดูเรื่องหน้าจอกันบ้างนะครับโดยขนาดหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ 10.36 นิ้วนะครับคิดเป็นอัตราส่วนหน้าจออยู่ที่ 83.5% นะครับสำหรับความละเอียดของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ 2,000 คูณ 1,200 พิกเซลนะครับอัตรา refresh rate นะครับจะอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์นะครับความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ 225 ppi นะครับความสว่างสูงสุดที่ทำได้จะอยู่ที่ 360 nit นะฮะต่อมามาดูกันที่เรื่องกล้องนะครับผมกล้องหลังมีเพียงกล้องเดียวนะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลนะครับ f 2.0 นะครับส่วนกล้องหน้านะครับผมก็มีกล้องเดียวเช่นเดียวกันนะครับก็จะอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซล f 2.2 นะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะครับผมทำได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับรองรับวิดีโอซูมด้วยนะครับกล้องหน้านะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับรองรับโหมด Beauty ด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้า มาดูกันที่หน่วยประมวลผลกันบ้างนะครับสำหรับหน่วยประมวลผลที่ใช้นะฮะจะใช้ชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon 680 นะครับ CPU จะเป็นแบบ 8 core นะครับ 64 บิต GPU จะเป็นของ Adreno 610 นะครับสำหรับความจุแบตเตอรี่นะครับผมก็จะให้มาอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไฟอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับการสแกนเพื่อใช้งานตัวเครื่องนะครับผมก็จะใช้เป็น Face ID นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆก็มีให้มาครบนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะผมจะรองรับ Wi-Fi 5 นะครับ Wi-Fi 2.4 นะฮะ Bluetooth ก็จะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน5.1 นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C นะผมแล้วก็หูฟัง 3.5 ไม่มีมาให้นะครับก็จะเป็นหูฟังแบบ Type C เช่นเดียวกันนะครับลำโพงของตัวเครื่องนะครับมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ยังรองรับเสียงแบบ Dolby Sound ด้วยนะฮะตัวเครื่องนะครับผมก็ยังรองรับ Cover Keyboard นะครับผมแล้วก็ปากกาด้วยนะครับ ตัวเครื่องนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับผมได้แก่สี Fog Gray แล้วก็ Star Silver นะฮะสำหรับ OPPO Pad Air รุ่นนี้นะครับผมก็ได้วางจำหน่ายในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมส่วนในประเทศไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเอามาจำหน่ายหรือเปล่าเพราะว่า Oppo Pad รุ่นแรกนะครับผมก็ยังเงียบๆแล้วก็ยังไม่มีข่าวๆว่าจะเอามาจำหน่ายนะครับซึ่ง OPPO Pad Air รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ลดสเปคลงมานะครับเพื่อให้มีขนาดตัวเครื่องที่เบาและบางนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากถือแบบอันหนักๆนะครับผมก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับใครที่รอแท็บเล็ตนะครับจากค่าย Oppo เนี่ยก็ต้องติดตามข่าวดูนะครับว่า Oppo Thailand นะครับผมเขาจะเอา Oppo Pad นะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย